สวัสดีค่ะ วันนี้เปิ้ลจะ มาทำกิจกรรมเล่นสไลม์ค่ะดูสิคะยืดได้นะคะ ยาวมากค่ะ โอ้ย เอ้ยยืดเลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ยก็มีลูกกระจาแกะมาให้ด้วยเลย โอ้ ฮะ ลูกกระจาเนี่ย เป็นลูกกระตาปลอมนะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ไว้วันนี้นะ ไว้วันนี้นะคะ โอ้มาเลยกึกกึยโอ้มาเลยกึกกึยโอ้มาเลย
ยืดมากเลย
ยืดจนจะขาดเลย เย่
ในมือสีอะไรคะ
ในมือนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
Purple สีม่วงจ้ะ วง ไปวงกลมได้นะคะ โอ้ยมองเห็นหน้าด้วยค่ะ เก็บสีม่วงก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเล่นสีอื่นให้ดูอีก อันนี้ไม่มีลูกกระตา นี่ไม่มีลูกกระตาหรอ นี่ไง จะทำเป็นรูปหน้าได้นะคะ ฮิฮิ ทำหน้าให้แบนแล้วก็ลูกตาใส่ลงไป ร้อนแน่นจริง
ที่มีลูกตาสีอะไรคะ
What?
ที่มีลูกตาสีอะไรคะ
เล่นเลย
Yellow
อันนี้ เป็นสี what?
<laughs> สีไว้
What?
<laughs>
What? What?
ตลก สีใสสวยนะ สีใสสวยอะ ใสๆ เป็นออกเหมือนมีกากเพชรด้วยใช่ไหม
ไม่
มีกากเพชรไหมน่ะ
มีติดเนี่ยเขาโรยมาให้แล้วจะทำให้เหมือนหมูสามชั้นเลยนะ อันนี้ว่าเหมือนหมูสับแต่โอ้ย อ้าว เดี๋ยวก่อนนะคะ โอ้ยเห็นก้อนเลยว่ะ
<laughs> ต้องบอกว่าเห็นหน้าใสๆ
เห็นหน้าใสๆเลยค่ะโอ้ย
เออเห็นเลยถ่ายอยู่ค่ะ
เฮ้ยแต่มันมองไม่ค่อยชัดนะ เอาไปดู ตอนที่นี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เบอร์ด้วยนะคะบ๊ายบายโอ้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 ย